สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะแต่ผมก็จะมาแจกไฟล์อีกแล้วนะครับ ไฟล์ที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นไฟล์แบบไฟล์กรอบคลิปแบบนี้นะครับจะเป็นแบบเหมือนเป็นเมาส์ลากออกมา แล้วก็เมาส์คลิก แล้วก็จะเด้งคลิปออกมาแบบนี้นะครับ โดยไฟล์ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นไฟล์โปรเจกต์ของโปรแกรม Premiere Pro นะครับ ซึ่งรูปแบบต่างๆเนี่ยผมได้ทำมาหมดแล้วนะครับ พร้อมใช้งานนะ คือเพื่อนๆแค่โหลดไฟล์โปรเจกต์ตัวนี้ไปเนี่ยแล้วเพื่อนๆแค่เอาวิดีโอของเพื่อนๆเนี่ยไปใส่ในไฟล์โปรเจกต์นี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้กรอบคลิปวิดีโอสวยๆเท่ๆแบบนี้ออกมาแล้วนะครับ พวกการใช้งานต่างๆก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ยง่ายมากๆ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆใช้ไฟล์โปรเจกต์ตัวนี้นะครับว่ามันปรับแก้ไขยังไงมันใช้งานยังไงนะครับเดี๋ยวไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็คือให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์โปรเจกต์ตัวนี้มาก่อนนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยจะอยู่ที่รายละเอียดที่ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อนๆทำการดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการคลิกขวาแตกไฟล์นะแล้วก็เอารหัสมาใส่รหัสผ่านเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมจอนะเพื่อนๆก็เอารหัสผ่านเนี่ยมารวมกันแล้วก็มาใส่ในช่องนี้นะแล้วก็กดตกลง แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้ามาที่โฟลเดอร์นี้นะแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้ามาแต่ก่อนอื่นเนี่ยให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดฟอนต์คณิตมาก่อนนะก็คือลงฟอนต์คณิตไว้ในเครื่องของเพื่อนๆก่อนนะถ้าเกิดใครยังไม่มีเนี่ยก็ให้เพื่อนๆกดที่ลิงก์ตัวนี้นะแล้วก็ทำการดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยนะใครมีแล้วหรือติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆดับเบิลคลิกเข้ามาที่โฟลเดอร์นี้นะในโฟลเดอร์นี้เนี่ยก็จะมีโฟลเดอร์ Asset อีกตัวหนึ่งแล้วก็จะเป็นไฟล์โปรเจกต์ตัวนี้นะให้เพื่อนๆทำการลากไฟล์โปรเจกต์ตัวนี้เนี่ยเข้าไปในโปรแกรม Premiere Pro ที่เพื่อนๆตัดงานอยู่นะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะก็คือให้เพื่อนๆทำการลากไฟล์โปรเจกต์ตัวนี้เนี่ยเข้าไปในแถบโปรเจกต์ของเพื่อนๆอย่างนี้เลยนะลากมาอย่างนี้ปุ๊บแล้ววางแล้วก็ให้เพื่อนๆพับตรงนี้ลงแล้วก็ให้เพื่อนๆครับทำการติ๊กที่ import entire project แล้วก็ create folder ตัวนี้นะทำอย่างนี้นะแล้วกดโอเคแล้วก็โปรแกรมเนี่ยมันจะเด้งให้เราลิงก์ไฟล์นะก็คือไฟล์ในโฟลเดอร์ asset เมื่อกี้นี้ที่ผมแนะนำเพื่อนๆไปนะก็คือให้เพื่อนๆกด locate ตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ไปหาไฟล์ที่เพื่อนๆโหลดมานั่นเองก็คือโฟลเดอร์ asset ที่ผมบอกไปนั่นแหละกด locate ก่อนแล้วก็เพื่อนๆเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เพื่อนๆดาวน์โหลดมานะแล้วก็นี่ครับโฟลเดอร์ asset ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะ แล้วก็ของเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะขึ้นหลายไฟล์อย่างนี้นะ ขึ้นหลายไฟล์อย่างนี้ถ้าเกิดของใครขึ้นหลายไฟล์อย่างนี้นะครับให้เพื่อนๆกดที่ display only ตรงนี้นะกดติ๊กตรงนี้ก่อนนะแล้วมันจะขึ้นแค่ไฟล์เดียวมันก็คือไฟล์ที่เราต้องการนั่นเองนะก็คืออย่างเช่นที่มันขึ้นอยู่ตอนนี้เนี่ยมันต้องการ locate ไฟล์ตัวนี้นี่ครับไฟล์ตัวนี้ให้เพื่อนติ๊กตัวนี้ก่อนนะแล้วก็ดับเบิลคลิกที่ไฟล์ที่มันขึ้นมาได้เลยนะของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เด้งที่ไฟล์นี้ไฟล์ใดไฟล์หนึ่งได้ทั้งหมดนะไม่จำเป็นต้องเป็นไฟล์เดียวกับผมนะไฟล์ใดก็ได้ในโฟลเดอร์นี้มันจะขึ้นแค่ไฟล์เดียวให้เพื่อนๆทำการดับเบิลคลิกได้เลยนะ แล้วก็ไฟล์อื่นเนี่ยมันจะลิงก์ให้อัตโนมัติเลยนะพอเพื่อนๆได้โฟลเดอร์นี้มาแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็เปิดลงมา ตรงนี้เนี่ยผมจะเขียนว่า for edit กับ for use นะ ให้เพื่อนๆเปิดมาที่ for edit ก่อนก็ได้ เพราะว่าเราจะ edit หรือใครจะเปิดมาที่ for use แล้วก็ลากลงมาก่อนก็ได้นะ ก็คือกดที่ตรงนี้เนี่ย ให้เพื่อนๆทำการกดที่ sequence นี้ก่อนนะ แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการติ๊กตรงนี้ insert and overwrite ติ๊กให้เป็นสีน้ำเงินนะ ติ๊กตรงนี้ให้เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็เพื่อนๆทำการลากไอตัวที่อยู่ในโฟลเดอร์ for use นะ sequence for use เนี่ยที่อยู่ใน for use ลากลงมาที่ timeline ของเราอย่างนี้ได้เลยนะ ลากลงมาวางไว้ชิดสุดเลยก็ได้อ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยอัตโนมัติ เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบนี้เลย สวยงามเลย แล้วก็ส่วนต่างๆเนี่ยยังสามารถแก้ไขได้นะ เดี๋ยวผมจะมาแก้ไขให้เพื่อนๆดูก็คือ อันดับแรกเลยเนี่ยให้เพื่อนมาที่ for edit นะ ก็คือตรงนี้ เราจะเปลี่ยนอะไรอ่ะ ไอตัวนี้เนี่ยมันจะมี background ตรงนี้ เดี๋ยวผมเลื่อนมาให้แรกๆ ตรงเนี้ย background ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ไปเอารูปเพื่อนๆมาใส่เป็น background หรือใครจะใช้รูปนี้เลยก็ได้ไม่มีปัญหา ก็ใช้รูปนี้เลยก็ได้ หรือใครจะเปลี่ยนก็เดี๋ยวมันคลิกเข้ามาที่ตรงในส่วนของ for edit นะ แล้วก็คลิกคำว่า background นะ ก็คือ edit background นั่นแหละ เดี๋ยวมันคลิกเข้ามาปุ๊บ ตรงนี้มันก็จะเป็นรูปรูปหนึ่งนะ ให้เพื่อนๆเอารูปของเพื่อนๆที่เพื่อนๆมีต้องการให้มันเป็น background หน้าจอของเราอะเอามาวางตรงนี้ให้มันเท่ากันกับตัวนี้นะ ให้มันเท่ากันกับรูปที่ผมวางไว้ให้นะ เอามาวางทับเลยก็ได้ หรือเพื่อนๆวางไว้ด้านบนแล้วก็ปิดไอตัวรูปของผมก็ได้ปิดตาตัวนี้ไป เพื่อนๆจะได้รู้นะว่ามันยาวเท่าไหร่ มันยาวที่ 30 วินั่นแหละ ก็ส่วนผมจะใช้รูปนี้ เพื่อนๆก็มาวางไว้ ลาย2ได้เลยนะ วางซ้อนได้เลย แล้วก็ปิดตาตัวล่าง พอแก้ไขเสร็จแล้วเนี่ยก็ปิด พอแก้ไข background เสร็จแล้วใช่ไหม ก็ให้เพื่อนๆมา เราจะมาแก้ไขวิดีโอก่อนละกัน ก็คือหลักๆเลยเนี่ย เราจะมาแก้ไขวิดีโอใน ตัวนี้นะ ให้เพื่อนๆเปิด sequence วิดีโอตัวนี้ขึ้นมา มันก็จะมีวิดีโอที่ผมวางไว้เป็นตัวอย่างนั่นแหละ เพื่อนๆก็เอาวิดีโอของเพื่อนๆมาใส่ได้เลยนะ ในส่วนตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นพวกวิดีโอไฮไลท์เพื่อนๆก็ไปก๊อปมาจากใน sequence หลักของเพื่อนๆเนี่ย สมมุติเพื่อนๆตัดงานเนี่ยแล้วเพื่อนๆอยากจะเอาอะไรมาเป็นไฮไลท์ อันนี้ผมจะจำลองเป็นไฮไลท์คลิปแล้วกัน จำลองเป็นไฮไลท์คลิปวิดีโอของเพื่อนๆ สมมุติเพื่อนๆตัด vlog ตัดรายการอะไรก็ช่างเนี่ย เราอยากจะเอาไอ้ลูกเล่นที่ผมให้โหลดไปเนี่ย เอาลูกเล่นที่ผมแจกไปเนี่ย เพื่อนๆจะเอามาเป็นไฮไลท์ใช่ไหมเพื่อนๆก็ไปเอาส่วนที่เป็นไฮไลท์ของเพื่อนๆมาใส่ในที่เป็นวิดีโอ edit ตัวนี้นะ ส่วนในตัวอย่างคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ได้มีเป็นไฮไลท์นะ ส่วนผมเนี่ยผมจะมีเป็นวิดีโอทั่วๆไปอย่างเงี้ย ผมก็จะเอามาวางเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะ ผมก็จะเอามาวางอย่างนี้ ก็เอามาวางเป็นตัวนี้ได้เลย เดี๋ยวผมเอามาวางด้านหลังก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวผมจะลากไปทับกับตัวนี้ จะมีเป็นเสียงก็ได้นะ เพื่อนๆก็ก๊อปตัวเสียงมาด้วยนะ แล้วก็ผมจะเอาตัวนี้ลงมาอย่างนี้ ตัวนี้ลงมาอย่างนี้ ฟึบฟึบฟึบ เป็นอย่างนี้ เป็นวิดีโอที่ผมจะมาใส่ให้มันอยู่ในคลิปวิดีโอของเรา ผมก็จะเอาลบตรงนี้ออกทั้งหมด แล้วก็จะเอาตรงนี้มาวางด้านหน้าชิดเข้าไปเลย ฟึบอย่างนี้ไอตัวที่ผมทำมาเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันมีความยาวแค่30วินะเพื่อนๆก็ทำแค่30วิพอ แต่ถ้าเกิดใครทำไม่ถึงเนี่ยทำแค่20วิ15วิก็ได้นะแล้วแต่ มันก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็จะเล่นประมาณนี้เดี๋ยวผมตัดวิดีโอหน่อยแล้วกันจะได้แบบกระชับกระชับหน่อย ประมาณนี้แล้วก็อันนี้มาลงอีกหน่อยนึง ฟึบ ประมาณนี้ มันก็จะเล่นประมาณนี้วิดีโอของผมใครจะมีเป็นวิดีโอไฮไลท์อย่างที่ผมบอกเนี่ยหรือจะเป็นช่วง insert จะเป็นช่วงอะไรก็ช่างนะเพื่อนๆก็เอามาใส่ได้นะพอใส่วิดีโอตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยปิดไปได้เลย แล้วเราก็มาที่ sequence หลักก็คือไอ sequence หลักตัวนี้เนี่ยเป็น sequence ทำงานของเพื่อนๆนะเพื่อนๆก็ลากไอตัว for use เนี่ยมาใช้ก็คือตัวที่ผมลากมาแล้วเนี่ยแหละ for use ตัวนี้ เวลาเล่นเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ play ออกมาปึ๊บ อันนี้ในกรณีถ้าเกิดเพื่อนๆเปลี่ยน background แล้วนะแต่ผมไม่ได้เปลี่ยนนะเมื่อกี้ผมบอกเพื่อนๆไปแล้วนะว่ามันเปลี่ยนยังไงเราก็ลอง play ดู ฟึบ เห็นไหมมันก็จะเป็นประมาณนี้ฟึบนี่เป็นไง แต่ตรงนี้เนี่ยมันยังมีเป็นชื่อช่องผมอยู่ใช่ไหมถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเปลี่ยนเนี่ยเพื่อนๆก็เปลี่ยนตรงนี้ clip name มันเป็นแบบ clip name ก็คือ ของ clip name ไอ้ลูกเล่นตัวนี้เนี่ยแหละแล้วก็ double click เข้ามา ฟึบ แล้วก็ด้านบนเนี่ยมันจะมีตัว layer เดียวที่เพื่อนๆสามารถแก้ไขได้ layer อื่นเนี่ยผมล็อกเอาไว้นะเพื่อนๆก็ไม่ต้องมายุ่งกับมันเพื่อนๆก็นี่ครับมาจิ้ม double click ตรงนี้ได้เลยแล้วก็เปลี่ยนเพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นว่าอะไรก็แล้วแต่นะ อันนี้ก็คือเราพิมพ์ไปว่าไฮไลท์เลยก็ได้ก็ประมาณนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆพิมพ์ว่าไฮไลท์มันก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมมันก็จะขึ้นแค่ว่าไฮไลท์เลย แต่ผมอยากทำให้มันแบบแนวๆก็ใส่ .mp4 mov ก็ได้.mov เท่ๆแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์เราก็มาที่แท็บกราฟิกเปลี่ยนฟอนต์ได้เลย ใครอยากได้ฟอนต์อะไรก็เปลี่ยนไป เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์ตัวนี้ ก็เปลี่ยนตามปกติ ฟอนต์นี้เป็นไงแล้วก็กลับมาที่ sequence นี้สวยงามเห็นไหมมันก็จะเป็นประมาณนี้ลอง play ดูใหม่ เมาส์มันก็จะวิ่งมาปุ๊บนี่แล้วก็นำมาดึงขยายปุ๊บ เป็นไง เพื่อนๆก็ไปขึ้นเป็นวิดีโอไฮไลท์ของเพื่อนๆตามสบาย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตว่าไอ้ตรงโฟลเดอร์ต่างๆตรงนี้เนี่ยมันมีแบบชื่ออย่างเงี้ยใช่ไหมเป็นชื่อช่องผมชื่อของผมนั่นแหละเพื่อนๆก็ถ้าเกิดอยากเปลี่ยนนะ อันนี้ถ้าเกิดอยากเปลี่ยนเพื่อนๆลากไอ้ตัวที่อยู่ใน for use ลงมาแล้วใช่ไหมก็คือตัวที่เราใช้ตัวนี้เนี่ยแหละให้เพื่อนๆทำการ double click ไอ้ตัวนี้เลยนะ double click ตัวใหญ่ตัวนี้เลย double click เข้ามาปุ๊บ มันก็จะมี layer เดียวที่เพื่อนๆสามารถแก้ไขได้ก็คือไอ้ layer ตัวนี้เนี่ยมันเป็น layer ของตัวข้อความตัวนี้นะเพื่อนๆมาที่แท็บกราฟิกก่อนก็ได้ แล้วก็กดที่ตัว layer นี้ที่ไทม์ไลน์นะตรงนี้เนี่ยมันก็จะมี3ตัว3 layer ย่อยอยู่ในนี้เพื่อนๆสามารถ double click เปลี่ยนได้เลย ผมจะเปลี่ยนว่าอะไรดี อะไรดีอะเอาตัวเลขมั่วๆแล้วกันอะไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์เพื่อนๆจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไปเลยนะแล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาอีกตัวหนึ่งพิมพ์อะไรก็พิมพ์ตามสบายแล้วก็ไอตัวบนสุดเนี่ยผมจะพิมพ์ว่าไฮไลท์แล้วกัน เพราะว่าไอเมาส์เนี่ยไอตัวเมาส์เนี่ยมันเลื่อนเข้ามาอย่างนี้เปิดขึ้นมาเป็นโฟลเดอร์ไฮไลท์ใช่ไหมเราดับเบิลคลิกโฟลเดอร์นี้แล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาเป็นคลิปไฮไลท์ มันก็จะเป็นชื่อเดียวกันนั่นแหละมันจะได้แบบดูเหมือนว่าเราดับเบิลคลิกที่โฟลเดอร์ไฮไลท์นะแล้วมันก็จะเด้งมาเป็นคลิปไฮไลท์อะไรแนวๆประมาณนี้นั่นเองเห็นไหมลองเล่นดูใหม่ผมปิดตัวนี้ ปิดตัวนี้ แล้วก็ลองเล่นดูทั้งหมด ฟึบ ปึ๊บ เห็นไหม ปึ๊บนี่เป็นไง เป็นไฮไลท์อะไรก็ช่างเพื่อนๆก็ให้มันเล่นไปใส่ไปเล่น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 ไป พอตรงเนี้ยเราอยากจะพอแล้วสมมุติมันยาวเกินไปแล้วเราตัดได้เลย พอตัดแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเข้าคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆตัดเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ในกรณีถ้าเกิดเพื่อนๆมีคลิปด้านหลังของเพื่อนๆตัดเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆก็เอามาชนกับตัวนี้แล้วก็เพื่อนๆหา transition ของตัวเองมาใส่นะ อย่างสมมุติของผมเนี่ย ผมอาจจะเอา transition ตัวนี้ผมมาใส่ ก็เอา transition อย่างนี้มาวางแล้วก็เข้าเป็นคลิปหลักของเพื่อนๆได้เลยนะ เข้าเป็นคลิปหลักได้เลยสมมุติของผมเป็นเงี้ยผมก็ฟึบ เห็นไหม เพื่อนๆในคลิปวิดีโอช่องเพื่อนๆเป็น transition แบบไหนที่ใช้ประจำเนี่ยก็ใช้ transition ตัวเองมาทำเป็น transition แล้วก็ฟึบแล้วก็เข้าคลิปหลักของเพื่อนๆแค่นั้นเองอันนี้มันก็จะเป็นแบบลูกเล่นน่ะมันเป็นแบบลูกเล่นน่ะหรือถ้าเกิดสมมุติใครไม่อยากได้ช่วงหัวเนี่ยไม่อยากได้ transition ไม่ได้อยากได้ช่วงหัวให้มันเมาส์ลากหรือให้เมาส์มาดึงคลิปเด้งออกมาอะไรเงี้ยเพื่อนๆไม่ต้องสนใจตรงนี้นะเพื่อนๆตัดหัวทิ้งไปได้เลยแล้วก็กดตรงนี้ชนหัวได้เลยแล้วก็เพื่อนๆไปเอาคลิปของเพื่อนๆเนี่ยไปใส่ในไอที่ edit วิดีโอตัวนี้นะไอตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแค่กรอบคลิปวิดีโอของเพื่อนๆอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนแบบลูกเล่นอ่ะอะไรประมาณนี้เนี่ย เราไม่ต้องให้เมาส์มันเลื่อนมาก็ได้นะอันนี้ก็คือถ้าเกิดใครชอบแบบนี้ เราขี้เกียจไปทำเองเนี่ยแต่เราอยากได้แบบลูกเล่นให้มีกรอบคลิปเหมือนกรอบคลิปวิดีโออะไรแนวๆอย่างเงี้ยเราก็ไปใส่เป็นกรอบง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ มันก็จะเป็นแบบแนวเท่ๆผมคิดว่า กรอบตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างเท่นะผมใช้เวลาทำนานมากนะคลิปตัวนี้นะผมไม่รู้จะออกแบบยังไงไม่รู้ว่าเพื่อนๆเอาไปแล้วเนี่ยมันจะใช้งานได้ไหมเอาไปแล้วเนี่ยจะใช้งานยังไงอะไรยังไงเนี่ยในส่วนต่างๆเนี่ยมันคิดค่อนข้างนานแล้วก็กว่าจะทำออกมาให้มันเป็นรูปแบบไฟล์โปรเจกต์แบบนี้เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยเอาไปใช้งานได้แบบง่ายๆนะ มันก็คือค่อนข้างใช้เวลาทำสักพักเลยอะ่ะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการแบบไหนหรือต้องการให้มีส่วนยังไง ต้องการให้มีอะไรเพิ่มขึ้นเนี่ยเพื่อนๆลองแนะนำผมมาได้นะบางทีเนี่ยผมก็คิดไม่ค่อยออกนะว่าจะทำแบบไหนดีเพื่อนๆมีหัวดีๆความคิดดีๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆแนะนำผมดีกว่านะผมหัวเนี่ยไม่ค่อยไปหัวไม่ค่อยลื่นหัวมันไม่ค่อย create เรื่องอะไรพวกนี้นะทำอ่ะบางอย่างพอทำได้นะแต่คือคิดอ่ะคิดไม่ค่อยออกนะว่าจะทำยังไงดีมันทำมาเยอะแยะไปหมดเลยบางทีมันก็ตันอ่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้แบบไหนชอบแบบไหนหรือต้องการอะไรแบบไหนนะเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาแนะนำผมได้นะผมก็จะได้เอาแบบที่เพื่อนๆแนะนำมาเนี่ยมาลองทำแจกมาลองทำดูว่ามันโอเคไหมมันเหมาะไหมอะไรประมาณนี้แล้วกันนะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะใครเห็นว่ามีประโยชน์หรือใครชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยฝากเพื่อนๆคอมเมนต์แนะนำติชมมาหน่อยแล้วกันนะผมจะได้รู้ว่าเพื่อนๆชอบกันไหมแล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆจิ้มที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อดูตัวอย่างแล้วก็รายละเอียดที่คลิปวิดีโอนั้นๆได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ